เดือน กันยายนนะครับ ฝนตก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีพายุ2ลูกติดต่อกันนะครับเป็นมรสุม ทางภาคเหนือก็น้ำท่วมน้ำหลากดินสไลด์ ก็เสียหายโดยเฉพาะเชียงรายนะครับเป็นภัยพิบัติที่ ดินสไลด์น้ำสไลด์ลงมาจาก ที่สูงลงมาที่ต่ำ ที่เป็นร่องน้ำนะครับเนื่องจากว่า ตัดต้นไม้กันหมดไม่มีอะไรยึดเกาะไม่มีอะไรกรองไม่มีอะไร ซับน้ำไว้เลยนะครับจากที่สูงก็ไหลสู่ที่ต่ำเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นฝีมือมนุษย์นะครับ ผลที่เกิดถ้ามีต้นไม้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เกิดจากมนุษย์นะครับเกิดจาก คน ตัดต้นไม้ทำลายธรรมชาติ วันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับ อ้อย ที่แปลงของผมก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับ ก็คือน้ำท่วมขังนะเป็นระยะเวลา น่าจะ2 สัปดาห์แล้วนะครับท่วมแบบนี้ มีซึมลงไปบ้างนะไม่ได้ท่วมทุกวันแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงหลังมาเนี่ย น้ำฝนตกติดต่อกันนะครับก็นี่น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์แล้วที่ท่วมนะครับ รอบนี้นะรอบนี้ประมาณสัปดาห์แล้ว ถามว่าอ้อยทนได้ไหม ยังอยู่ได้นะครับถ้าอ้อยที่ มีระบบรากแล้วแล้วก็ มีความแข็งแรงพอสมควรนะก็สามารถทนน้ำท่วมได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าแช่แบบนี้ไปสัก เป็นเดือนเนี่ย ใบน่าจะเหลืองแล้วนะเพราะว่า ไม่มีอากาศ คราวนี้อ้อยเนี่ยถ้ามันยังไม่มีปล้องนะครับถ้ายังไม่มีปล้อง ยังไม่มีข้อ นะครับ สิ่งที่เขาหายใจได้ก็คือรากใช่ไหม ราก คราวนี้รากเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำเนี่ยนะครับรากเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำ ถ้าโดนน้ำแช่นานๆน้ำสูงกว่ารากนะครับ ก็จะไม่มีอากาศที่จะหายใจนะครับ อ้อยก็จะ เฉา เหี่ยวแล้วก็ เหลืองแล้วก็ตายไปนะครับ แต่ถ้าอ้อยที่โตมาสักระยะหนึ่งเช่นมีปล้องแล้ว5 เดือน6 เดือนอย่างเงี้ยโดนน้ำท่วมเนี่ยท่วม2 เดือนอ้อยก็ไม่ตาย นะครับเพราะว่า ตรงไหนที่มีข้อมันจะมีตุ่มรากนะครับตุ่มรากนั่นแหละจะเป็นตัวที่หายใจอาจจะเป็นตัวที่ซับดูดออกซิเจน แล้วก็ มีรากอากาศออกมาหาอาหารหาอากาศ เข้าสู่ ตัวลำอ้อยนะครับอ้อยก็จะไม่ตายแต่ ข้อเสียของการโดนน้ำท่วมก็คือ อ้อยรุ่นใหม่ๆก็คืออ้อยที่เป็นหน่ออ้อยมันจะไม่งอกเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำ นะครับมันอยู่ใต้น้ำมันงอกขึ้นมาไม่ได้เพราะมันไม่มีออกซิเจนนะครับไม่มีอากาศ คราวนี้อ้อยที่โดนน้ำท่วมก็จะไม่โต ไปมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันต้องเอา มันรับสารอาหารเฉพาะตุ่มรากกับใบเท่านั้นนะครับส่วนรากใต้ดินรากผิวดินเนี่ยมันไม่รับสารอาหารคราวนี้ หนึ่งแหละมันจะทำให้อ้อย ไม่แตกกอเพราะแตกไม่ได้ นะก็จะมีแต่ลำที่มันพ้นน้ำขึ้นมาก็จะโตต่อได้เรื่อยๆแต่ว่ามันจะรีบลำจะรีบแล้วก็ ป้องก็จะยาวแล้วก็ไม่ล่าอากาศเต็มเลยแต่จะไม่แตกกอนะครับคราวนี้ เป็นอย่างเงี้ยเป็นถ้ามันเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ อ้อยโดนน้ำท่วมเนี่ย พื้นที่ไหนที่ อ้อยโดนน้ำท่วมในระยะ ก่อนย่างป้องเช่น2 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ย นะครับมันจะมีปัญหาว่าอ้อยจะไม่ค่อยแตกกอเพราะว่า อ้อยที่โตก่อนมันจะไปก่อน นะครับ แล้วโดนน้ำท่วมปุ๊บอ้อยที่เป็นหน่อมันไม่งอก ส่วนอ้อยที่มันโตมาแล้วเนี่ยมันจะ ยาวแล้วนะแสงจะเริ่มน้อยลงแล้วถ้าน้ำลดนะแสงมันจะน้อยลงเพราะว่าอ้อยที่มันโตมันบังแสงของเงาไว้คราวนี้มันไม่ได้ผุดมาพร้อมขึ้นมาพร้อมกันนะครับ ถ้าอ้อยไหนที่โตแข่งกันได้หน่อโตแข่งกันได้เนี่ยมันก็ สามารถแตกกอขึ้นมาได้บ้างนะ แตกกอตามตูดกันขึ้นมาได้บ้างแต่ว่าอ้อยไหนที่แตกกอไม่เก่งเนี่ยอันนี้คือเสร็จเลยนะครับมันก็จะมีแต่ลำเดียวๆลำ สองลำสามลำต่อกออย่างเงี้ยนะครับพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่นานะครับโดนน้ำท่วม ตอนอ้อยอายุน้อยๆเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นอ้อยจะไม่แตกกอ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมไปปลูกเนี่ย ทำไมโอ้ทำไมสวนนั้นเขาแตกกอดีจังก็วางก็ปลูกแค่ท่อนเดียวเหมือนกันทำไมก็แตกกอใช่คือเขาไม่ได้โดนน้ำท่วมนะครับพื้นที่ที่มันไม่ได้โดนน้ำท่วม เหมือนกันนะครับ ต่อให้เราปลูก3ท่อนน่ะแต่กอสู้อ้อยข้อตาเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันนะถ้าพื้นที่ไหนที่โดนน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าอะไร โดนน้ำท่วมไป ไม่พอ หลังจากน้ำลดแล้วนะครับดินมันตรึงอีกออกซิเจนก็น้อยเข้าไปอีกรากอากาศก็รากอ้อยมันก็จะเดิน ขยายต่อไปได้ช้านะครับมันไปต่อได้ช้ากว่ามันจะตั้งตัวกลับมาใหม่ดินก็ยังตึงอยู่ รากที่หากินได้ก็คือต้องเป็นรากผิวดินเท่านั้น รากใต้ดินรากรอบข้างก็จะไปต่อยาก ถ้ารากไม่ดีรากไม่เดินอ้อยก็ไม่โตไอ้ส่วนที่โตต่อมันก็พุ่งขึ้นมามันก็จะเป็นร่มเงาเป็นบังอ้อยรุ่นถัดไปอันนั้นก็เป็นผลเสียว่า อ้อยที่โดนน้ำท่วมจะไม่แตกกอแล้วก็จะรั้งจะโตช้าเพราะรากเดินได้ยากเพราะดินหลังจากโดนน้ำท่วมมันตึงนะครับ วิธีแก้อย่างเช่นแปลงของผมเนี่ย มันเป็นที่นานะ ผมขุดขนาดผมขุดเป็นร่องเนี่ยโดนพายุมันก็มีการท่วมขังก็นี้วิธีแก้ที่ผมจะทำก็คือ เดี๋ยวหลังน้ำลดนะ หลังหมดฝนเนี่ยก็จะ มีการพรวนรอบๆโคนหน่อยนึงนะครับ พรวนดิน นะถ้ามันรอดนะนี่ พรวนดินนะครับนี่เป็นหลุมอ้อยนี่ตอนนี้ยังโดนน้ำท่วมอยู่ หญ้ากันเริ่มเน่าแล้วนะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นเลือดเลย หลังน้ำท่วมเนี่ยปุ๋ยเต็มเลย ดินจะดีมาก คราวนี้แต่เราต้องพรวนนะถ้าเราไม่พรวนดินเนี่ยรากจะอ้อยจะเดินได้ช้าแล้วก็อ้อยเราจะรั้งอ้อยเราจะไม่โต นะแต่ถ้าเราพรวนเนี่ยมันก็จะมีหน่อรุ่นถัดไปได้งอกตามๆกันมาบ้าง นะครับแล้วก็ถ้าเรา หาวิถีทางทำให้แสงมันลงไปสาดถึงโคนได้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะโตตามกันแล้วก็ กลับมาโตได้แบบเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ต้องพรวนดินนะถ้าไม่พรวนดินนี่คือจะโตตามกันไม่ทัน วันนี้ก็เลยมาถ่ายดูว่า อ้อยโดนน้ำท่วมได้นานไหมนะครับ อ้อยที่โดนน้ำท่วมได้นานไหมก็คือต้องเป็นอ้อยที่2 เดือนขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่า2 เดือนเนี่ยไม่นานนะครับประมาณ2 สัปดาห์นี้ก็น่าจะเหลืองแหละใบเหลือง นะครับระบบรากถูกทำลายพอไม่มีออกซิเจนมันจะเกิดการย่อยสลายของรากครับก็คือรากเน่านะฮะ คราวนี้ ถ้าอ้อยที่มีอายุอย่างเงี้ยอย่างที่ผมถ่ายเนี่ย ไม่ตายนะ2 อาทิตย์ก็ไม่ตายนะแบบเนี้ย นะครับมีประมาณ 8-9 ใบแล้วเนี่ยไม่ตายนะคือเก่งแล้วนะครับ แต่อย่างเงี้ยไม่ตายนะครับโตต่อได้เลยไม่มีปัญหานะครับนี่แบบนี้ ไม่มีปัญหา แล้วแบบไหนล่ะที่มันไม่รอดก็คืออ้อยที่มันเพิ่งปลูกครับระบบรากยังไม่ทำงานอันนั้นไม่น่าจะรอด นะครับ ไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นหน้าฝนเนี่ยผมก็แนะนำหลายๆคนว่าควรที่จะเพาะเป็นต้นกล้าก่อนให้แข็งแรงแล้วค่อยไปปลูกเพราะฝนตก น้ำท่วมพื้นที่น้ำท่วมแปลงน้ำท่วมหลุมแบบนี้นะครับ ของผมไม่มีปัญหาหรอก เพราะผม ก่อนที่จะเอามาลงหลุมเนี่ยผม เอาระยะที่มันแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดินถ่ายให้ดูนะ ว่าอ้อยของผมสภาพเป็นยังไงนะครับแบบนี้ครับ ไม่ตายนะครับไม่ตาย โดนท่วมมา ประมาณอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ท่วมครั้งหนึ่งก็ ประมาณสัปดาห์หนึ่ง ก็รอดนะครับก็โตต่อใบไม่เหลืองนะ ใบก็ไม่มีเหลืองนะครับก็ยังเขียวอยู่ ถ้าใบเหลืองนั้นแสดงว่าขาดออกซิเจนนะครับ เนี่ยใบก็ยังเขียวอยู่นะดูสีของใบนะครับไม่มีปัญหา ส่วนน้ำท่วมได้นะครับแต่ว่า มันต้องอยู่ในช่วงที่มันแข็งแรง นี่ครับ ทนได้ครับทนได้ยังไม่เป็นไร นะปลูกอ้อยหน้าฝนเนี่ยต้องให้ต้นกล้าเราแข็งแรงก่อนนะเราถึงจะ เอาไปลงหลุมนะครับถ้าเราวางเป็นท่อนพันธุ์เนี่ย เสร็จเลยนะครับผมแนะนำหลายคนแล้วว่า ถ้าน้ำระบายดินระบายน้ำไม่ดีนะครับ อย่าวางท่อนพันธุ์ในหน้าฝนนะเพราะมันจะเน่าได้มีอัตราการเน่าสูงแต่ถ้าเป็นที่ดอนเป็นที่ลุกลังเป็นดินทรายเป็นอะไรเงี้ย น้ำมันซึมไวมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยแนะนำ ให้เป็นต้นกล้ามีสัก7ใบก่อนเอาไปลงหลุมนะครับ นี่ฮะใบก็ยังเขียวปีดีนะครับไม่เป็นไร ก็ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ2สัปดาห์นะครับทนได้อายุขนาดนี้2สัปดาห์ทนได้ แต่ถ้าเกินนั้นก็ ตัวใครตัวมันนะถ้าอ้อยรุ่นนี้ <laughs> ศึกษาดีๆนะ คำนวณ พยากรณ์สภาพอากาศสภาพฟ้าฝนดีๆนะครับใครจะปลูกอ้อยในหน้าฝน เอาไปเป็นแนวทางนะ คำนวณดีๆนะ2สัปดาห์ทนได้นะอ้อยรุ่นเนี้ย เกินนั้นไปก็ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วแต่ดินแต่ในพื้นที่ของผมเป็นดินทรายไง รากมันก็ยังไปต่อได้ถ้าโดนน้ำท่วมแล้วต้องของใครเป็นดินเหนียวนี่คือ2สัปดาห์อาจจะไม่รอดนะ ครับเพราะว่ารากมันไปไหนไม่ได้เลยถ้าเป็นดินเหนียว โอเคนะครับนี่ วันนี้ก็มาแชร์นะครับว่า ในฤดูฝนนะครับไม่ควรนะครับ ไม่ควรปลูกอ้อยแบบท่อนนะครับควรที่จะปลูกอ้อยแบบ ต้นกล้าแบบผมนะครับนี่คือเหตุผล นะก็ถ่ายดูแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนามีคนบอกว่า ให้ผมตัดอ้อยเป็นข้อตาแล้วส่งไปเขาจะไปปลูกไปเพาะแล้วก็จะไปลงหลุมเลย แบบนี้ ผมบอกว่าผมไม่ขายหรอก <laughs> ไปถ้าเป็นท่อนแล้วเป็นลงหลุมเลยมันไม่ติดนะครับเขาบอกว่าถ้าตัดเป็นท่อนน่ะมันท่อนหนึ่งมา 2-3 ข้อตาใช่ไหมค่าส่งมันแพงเขาก็เลยไม่เอาผมก็บอก ถ้าตัดเป็นข้อแล้วเอาไปลงหลุมเลยผมไม่ขาย เพราะซื้อไปก็ผมได้ตังค์แต่คุณไปปลูกมันก็เน่าเสียของงั้นผมไม่ขายเขาก็ดื้อรั้นเขาก็ จะสั่งแบบนั้นผมก็เลยว่าผมก็เลยยุติการสนทนาผมก็เลยว่า งั้นผมไม่ขายแล้วกันนะครับเพราะว่าขายไปมันก็เน่าทิ้ง นะครับผมได้ตังค์แต่ลูกค้าเสียของ แล้วก็มันเป็นจรรยาบรรณของคนขายด้วยว่า มีอะไรก็ต้องบอกนะต้องเตือนกันถ้าไม่บอกเนี่ยมัน คือการแนะนำการบอกมันเป็นจรรยาบรรณของผู้ขายนะครับ อันไหนแบบไหนข้อควรระวังนะครับซื้อไปแล้ว มันจะไม่ได้สูญเปล่าสำหรับผู้ซื้อนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่า ผมต้องบอกนะต้องบอกกับคนที่จะมาซื้อคนที่จะปลูกก่อนฤดูไหนควรปลูกแบบไหนนะครับ วันนี้มาถ่ายดูตัวอย่างว่า ปลูกอ้อยหน้าฝนแบบต้นกล้ามันก็ยังอยู่ได้นะครับมันก็ยังทนน้ำท่วมได้ นะสัก2 อาทิตย์เต็มที่แล้วนะครับแต่ถ้ามันโตขึ้นมาสัก6 เดือนนะทนท่วมสัก2 เดือนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าดินเราต้องกลับมาพรวนใหม่มาปรับปรุงโครงสร้างดินใหม่ให้มันร่วนซุยให้รากมันเดินต่อแล้วก็อ้อยถึงจะโตต่อได้แล้วก็ พยายามตัดแต่ง กอให้แสงมันลงอ้อยรุ่นถัดไปมันถึงจะได้โตทันกันได้นะครับเพราะฉะนั้น ลองดูหน้างานจริงจากคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า ควรที่จะปลูกไหมไอ้อ้อยเป็นท่อนในหลุม ในพื้นที่ลุ่มต่ำแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็มาแชร์ สภาพแปลงที่โดนน้ำท่วม นะครับสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะช่วงนี้นะครับก่อนหน้านั้นมันก็แรงแต่ช่วงนี้มันท่วมบ่อย อ้อยที่ปลูกไปต้นกล้าก็ทนได้ โอเค